สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันนะคะกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ จะพบกันนะคะช่วงยามบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปใหม่ๆนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อว่าใน อี พี ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าชื่นชอบนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้นะคะ ก็เปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย ส่งฟรีเช่นกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเลยนะคะ ดูองค์ที่ชื่นชอบนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็ทักมาปิดกันได้นะคะ องค์ไหนนะคะ รูปไม่ชัดหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจก็คอยปิดกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาพบกันเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ นะคะ ขอขยับกล้องหน่อยนะคะ รายการแรกของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นล็อกเก็ตนะคะ เป็นล็อกเก็ตของหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ อันนี้ค่อนข้างเก่าอยู่นะคะ แม่ค้าได้มาเจ้าของเก่าเขาใส่กรอบไว้แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ ปีสองหนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้นะคะ สี่ร้อย บาทส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นเต่านะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเต่าของหลวงปู่หลิวนะคะ ปางเปิดโลกนะคะ ดูนะคะ สวยเลยนะคะ อักขระชัดเจนนะคะ ด้านหลังนะคะ สี่ร้อย ส่งฟรีนะคะ ไปให้พร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะ ปางเปิดโลกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ดูนะคะ เนื้อค่อนข้างเก่าอยู่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ก้นนะคะก็จะเป็น เขาเรียกก้นอุดนะคะ แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ สนใจทักปิดกันมาได้นะคะ สี่ร้อยส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญนี้นะคะ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ จะมีปิดทองด้วยนะคะ ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เก่าๆนะคะ สวยๆนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รุ่นแรกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ ดูเนื้อนะคะ เนื้อสวยนะคะ องค์นี้นะคะ ดู
ครับพี่ น่าจะเป็นของเมื่อวานก่อนพี่
เนื้อด้านหลังนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์เจดีนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อ เนื้อสวยพิมพ์สวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้นะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
พรุ่งนี้เอาลงให้ได้ไหมครับ
ไม่ต้องไปเลี่ยมกรอบให้เสียเงินเพิ่มแล้วนะคะ คุ้มมากนะคะ องค์นี้นะคะ
เออแปลกๆนะพี่จะเอาผมเอาที่หก
สนใจทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญนี้นะคะ
มันต้องส่งพรุ่งนี้พี่วันนี้ร้านปิดแล้ว
สวยนะคะ
โอเคได้
เป็นบล็อกดอกจันแตกนะคะ ปีสองสี่เจ็ดสองนะคะ เหรียญนี้นะคะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมเอาว่าจดไป
วัดหนองโพนะคะ สองสี่แปดสองนะคะ ด้านหลังนะคะ
อ่าพี่ชื่ออะไรครับ
ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อเดิมบล็อกดอกจันแตกนะคะปีสองสี่เจ็ดสองนะคะ
ลาเคนนะครับ
สนใจนะคะ ทักปิดมาได้นะคะ
ลาเคนสมสกุล
รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ
ครับผมบ้านเลขที่ครับ
รายการที่เจ็ด อันนี้จะเป็น จอบนะคะ จอบของหลวงพ่อเงินนะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูนะคะ
หมู่หนึ่ง ครับผม
สวยนะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ เหรียญนี้นะคะ
หมู่บ้านปางประดับครับผม ครับผม
ด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะ
ตำบลกลาง
สองห้าหนึ่งห้านะคะ
อำเภอ
สวยๆเลยนะคะเหรียญนี้นะคะ
อำเภอปากช่อง
จอบหลวงพ่อเงินนะคะท่านใดสนใจนะคะสี่ร้อยส่งฟรีนะคะทักปิดมาได้เลยนะคะ
จังหวัดนคร
รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะนี่จะเป็นสมเด็จเกศชโยนะคะเจ็ดชั้นนะคะให้ดูเนื้อนะคะ
สามศูนย์สามสอง เบอร์ที่รับเบอร์นี้ครับพี่ โอเคครับพี่
เนื้อเก่ามากนะคะดูนะคะ
อ๋อผมอยู่อ่า
ดูนะคะเนื้อนะคะ ด้านหลังนะคะ
อ๋อครับพี่ บึงละลางพี่
สวยมากนะคะองค์นี้นะคะสมเด็จเกศชโยนะคะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ
อ๋อครับพี่
เนื้อเก่าๆนะคะพิมพ์สวยๆแบบนี้นะคะดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะที่เก้าอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวด พิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะให้ดูนะคะ อันนี้อยู่ในกรอบนะคะอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะสามารถแอดไลน์นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ดูนะคะสวยๆเลยนะคะองค์นี้นะคะ หลวงพ่อทวดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ ปีศูนย์ห้านะคะเหรียญนี้นะคะดูนะคะด้านหลัง สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะหลวงพ่อทวดนะคะเนื้อ เอ่อเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะปีศูนย์ห้านะคะสนใจทักปิดมาได้นะคะไปให้พร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ ที่สิบอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ ดูนะคะมีปิดทองอย่างนี้นะคะดูเนื้อนะคะ เนื้อเก่าๆเนื้อออกแห้งๆนะคะดูนะคะ นะคะดูเนื้อนะคะ หลวงพ่อทวดนะคะเป็นเนื้อว่านนะคะปีสองสี่เก้าเจ็ดนะคะองค์นี้นะคะดูนะคะเนื้อ เนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะคะสนใจนะคะทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดนะคะจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะให้ดูเนื้อนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะด้านหน้านะคะดู เนื้อเก่าๆนะคะอีกหนึ่งองค์นะคะเนื้อด้านข้างนะคะดูนะคะ จะคล้ายๆขนมตุบตับนะคะดูนะคะ ดูเนื้อนะคะ เก่าๆนะคะ ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อแบบนี้นะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพระใสนะคะ ดูนะคะ สวยนะคะ จะมีเอ่อเขาเรียกพลอยนะคะ หรือ อันนี้อยู่ที่หน้าผากแบบนี้นะคะ หลวงพ่อพระใสนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ อันนี้จะมีกิ่งด้วยนะคะ ดูนะคะ สวยๆเลยนะคะ ก้นนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เขย่านะคะ จะมีเสียงนะคะ ได้ยินชัดเจนเลยนะคะ หลวงพ่อพระใสนะคะ มีกิ่งนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ สวยเลยนะคะ ดูนะคะ สนใจนะคะ ทักปิดมาได้นะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ สิบสามจะเป็นขุนแผนเคลือบนะคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ขุนแผนเคลือบนะคะ ดูนะคะ แตกลายงาแบบนี้นะคะ อันนี้มาจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดินนะคะ แต่ว่าด้านหน้าจะเคลือบนะคะ ขุนแผนเคลือบนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่นะคะ จะเป็นสมเด็จปกโพนะคะ บางขุนพรหมนะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ ความเก่านะคะ เนื้อสวยมากนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อจะออกขุยขุยฟูฟูนะคะ ดูเก่ามากนะคะ สมเด็จปกโพนะคะ บางขุนพรหมนะคะ ดูเนื้อนะคะ เนื้อเก่าจริงๆนะคะ องค์นี้ ดูนะคะ สวยมากนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จปกโพบางขุนพรหมนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบกันแบบนี้เลยนะคะ สนใจทักปิดมาได้เลยนะคะ ดูนะคะ สวยมากนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น พระกิ่งนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ พระกิ่งปาวเลศนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ก้นนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ พระกิ่งปาวเลศนะคะ สี่ร้อยส่งฟรีนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงปู่ฟั่นนะคะ สวยเลยนะคะ หลวงปู่ฟั่นรุ่นแรกนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ ให้ดูก้นนะคะ ก้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รูปหล่อของหลวงปู่ฟั่นนะคะ รุ่นแรกนะคะ สนใจทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อองค์นี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ ผิวด้านบนจะมันๆนะคะ องค์นี้สวยนะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยมากนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้นะคะ ได้ไปพร้อมกรอบลงยาให้แบบนี้เลยนะคะ เราให้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ในราคา สี่ร้อย ส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปด อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพนะคะ ดูนะคะ เหรียญนี้ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูด้านหลังนะคะ ก็จะมีอักขระแบบนี้นะคะ พศสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เหรียญนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รุ่นแรกนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นเดือยงูเหลือมนะคะ อันนี้เคยมีคนปิดไปแล้วนะคะ แต่ว่าปล่อย เอ่อ ไม่รับนะคะ ปล่อยตีกลับมานะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดือยงูเหลือมนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบ นะคะ นี่จะเป็นสมเด็จเกศชโยเจ็ดชั้นนะคะ ดูเนื้อนะคะ เนื้อจัดๆอีกหนึ่งองค์นะคะ ลงรักชาติแบบนี้นะคะ แต่ดูเนื้อนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ ดู เนื้อเก่ามากนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ ดูความเก่านะคะของเนื้อ จะแห้งๆนะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ สมเด็จเกศชโยเจ็ดชั้นนะคะ ลงรักชาตินะคะ ดูนะคะ เนื้อจัดๆเลยนะคะ สนใจทักปิดมาได้นะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อกันพิมพ์ขอเบ็ดรุ่นแรกนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง นี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือก ให้ดูนะคะ ด้านหน้า เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ สวยเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วนะคะ สนใจทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อน้อยนะคะ ดูนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ดูนะคะ ดูเนื้อเก่าๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเหมือนยันแบบนี้นะคะ เนื้อเก่าเก่าๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ สนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อพวงนะคะ ดูนะคะ เหรียญนี้นะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ ดูนะคะ ผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้นะคะ สภาพใช้นะคะ ข้างเลื่อยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมียันแบบนี้นะคะ สองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เหรียญนี้นะคะ ดูนะคะ ข้างเลื่อยแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ให้ดูข้างกันนะคะ ดูนะคะ สภาพใช้นะคะ เหรียญนี้นะคะ หลวงพ่อพวงปีสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็สามารถทักมาปิดกันได้นะคะ หรือว่าสามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจก็ค่อยปิดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง นะคะ สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง นะคะ สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ราคาเปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาททุกรายการนะคะ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ปลายทางก็ส่งฟรีเช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ